มาก่อนหมู่อีกแล้วพี่น้องเตยลาแล้ว มันมาก่อนเพื่อนอีกแล้ว เสร็จไปอีกหนึ่งวันนะคะ ที่วังสะพุง หมอลำใจเกินร้อย ตลาดลอตเตอรี่วังสะพุงโอ้ โอ้ย ใช่แท้หยังก็สิห้องแฮงคักแท้ โอ้ยเออเกือบเนาะเกือบเนาะ เอียงขายอ้อย
มันเป็นเสียงสองไง
โอ้ย แกไม่ตกบันไดใส่คลิปกู แต่บอกว่ารู้เรื่องฮะ
แม่ โมตัวไงใช่ตั้งไหนนี่
หมูตู้เงินวางไหน
ได้ยูสี่สิบบาทเนี่ย
เอาก็พากันหอบเอาเงินลงมาหลายครั้งเนี่ยแท้
เอาเพิ่นแจกเงินแดง
ตี้
เมื่อเนี่ย
ท่านบ่ใหญ่ค่อยขึ้นไปนี่ ค่อยคิดว่าอยู่
เอ๊ะ
ไม่ยังก่อน
จะหาจะจะโดนด่ามาอยู่แล้ว
ไม่ยันดราม่าบ่
ไม่อยากเอาเงินเพื่อนถ้าจะโดนด่ามาเลยแล้ววะ
เพลงตามหานบ่ครับ
ประมาณจังได๋ออกตีห้ากากเดียว
เออมื้อนี้มันได้ออกเด้อ
เพลงนี้ บ่เป็นหยังครับ ตามหน้าที่ สบาย
พี่น้องก็มาเซเว่นเว่นได้พี่น้องเด้อ
มื้อนี้ มื้อนี้เราไปไสรึขอนแก่นเนาะ
แม่นว่าจะขึ้นเตยล่าไปถ่าเข้าห้องน้ำโดนเลยบ่ได้ขึ้นเตย
โอ้
นี่
ล่ากูก็เลยบ่ได้เงินนำหมู่โอ้ย ผมว่าเสียใจแท้เนาะ อาขายลูกโป่งบ่พอ
ครับ
ทำหน้าที่ไขมันพี่น้องเอ้ยสายตะกี้กับว่าท่านเก็บของดอก มาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเห็น อืม ใส่ใจใส่ใจตั้งใจเอา เอาเจมบอลมาท่านลงมาที่สู่ ขยายยีนี่
บอเพื่อนไทยลูกหรือเปล่าเพื่อนใดมาไล่
อ๋อเออสิแม่นละมั้ง นอนกับหลับหลับตื่นตื่นเป็นไงบุ บ่เคยนอนบ่ยามนี่ โอเคครับพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สายจากกีน้ำด้วยค่ะพี่น้องบ๊ายบาย